เออ สวยแหละ
เยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆมาเที่ยวได้นะคะ อยู่ข้างรีสอร์ท อะไรนะ ปุญญมาศ
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อวันพักผ่อนนะ
วันพัก
หันมาใกล้ๆกันหน้าพี่เออ
นี่เหรอ
เออ
อะไรอะแฟน
ครับ
เห็นถ่ายป่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ดอกใหญ่คงให้ผลผลิตดี
พี่น้อยต้องเอา
สวยไหมครับ
สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
ครับมาจากภาคใต้ครับมาจากสงขลาครับ มาชมทุ่งทานตะวันที่อู่ทองครับ
ครับ
ครับสวยมากเลยครับ พอดีเพื่อนส่งทางเฟซให้ไปดูครับ สวยมากครับ
ครับอยากเชิญชวนเพื่อนนักท่องเที่ยวไหมฮะ
นักท่องเที่ยวถ้าเกิดว่างๆมาได้ครับพิกัดอยู่ที่ ตำบลจระเข้3,000อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับเจ้าของ ไร่จงสมจิตใจดีมากเลยครับให้ชมฟรีหมดเลยครับ
น้ำตกให้หน่อยนะ
อืม
เป็นที่เส้นของมันนะของจริงผู้ห่างหน้าก็ไม่มีหรอก
ฮะ
ก็คือผู้ม่วง
แน่นอนจริงๆเลยเนี่ย สุดยอดเลยนะ ลำพึ่ง ต้นกลางเลย
ต้นโอ๊ก
นั่นแหละ
ปลาบึก
อันนี้เอาไป
จะสวยมากเลย
เร็ว
ในส่วนของการปลูกทานตะวันเนี่ยครับจุดประสงค์ในการปลูกครับ
แรกๆเลยหลักๆก็คิดว่าทำเพื่อการเกษตร เพราะว่าเมล็ดทานตะวันเนี่ยมันสามารถเป็นเมล็ดทานตะวันได้คนทานได้เป็นอาหารนกได้ ก็เลยคิดปลูกเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วปลูกข้าวโพด แล้วหนอนกินมันไม่ได้ผลผลิตตามที่ต้องการแต่ว่า ปีนี้ก็เลยหันมาทดลองปลูก ทานตะวันดู แล้วพอ ปีนี้ด้วยฝน ดี ทานตะวันก็เลยบานสะพรั่ง อนาคตก็ อาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวนะฮะก็เพราะว่าถ้ามันได้ผลผลิตดีหรือว่ามันมีความสวยงามอะไรอย่างเงี้ย ในพื้นที่หรือในเอเรียอะไรพวกเนี้ยอนาคตก็คิดว่าจะทำเป็นที่ท่องเที่ยว ก็ต้องค่อยดูไปเรื่อยนะค่อยๆดูไปแล้วก็ อาจจะ ปลูกไม้ตามฤดูกาลอาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภออู่ทองครับ
ในส่วนทานตะวันนี่ปลูกกี่ไร่ครับ
ประมาณ100 ไร่ครับ
ก็นักท่องเที่ยว มาเนี่ยครับเราเปิดให้เข้าชมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ให้ชมนะมัน7 โมงเช้านะฮะ6 โมงเย็นอะไรพวกนี้ครับ
เรามีกฎกติกาอะไรไหมครับคนที่จะเข้า
ปีนี้ไม่มีกฎกติกาอะไรเพียงแต่ว่ามาผมจะมีที่ให้จอดรถแล้วก็ ให้ เดินถ่ายรูปอะไรกันนะฮะ
ครับเสียเงินค่าเข้า
ฟรีครับปีนี้ฟรี ก็ยินดีก็สำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะที่จะมาถ่ายรูปเลยก็ยินดีครับ อนาคตคิดว่าจะเป็นจุดท่องเที่ยวจุดเช็คอินอะไรพวกนี้จะมีร้านกาแฟร้านอาหารอะไรพวกนี้ ปีนี้มันเริ่มต้นแบบ ทำไม่ทัน แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะ คนจะมาเที่ยวชมเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ปีนี้ถ้าว่าคิดว่าถ้าคนเที่ยวชมเยอะปีหน้าคิดว่าอาจจะมี ร้านอาหารร้านกาแฟอะไรพวกนี้ ให้เป็นที่ท่องเที่ยวของอำเภออู่ทอง ครับ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ
ถ้าตรงนี้ ก็บริเวณเขาเรียกวัดเขาถ้ำเสือนะครับตำบลจระเข้ ซึ่งวัดเขาถ้ำเสือนี่มันก็ดูมันดังในเรื่องของพระถ้ำเสือแล้วก็ที่คู่เป็นในตำนานก็คือน้ำตกภูม่วง ที่มีอยู่ในพื้นที่ก็ใกล้ไปก็คือประมาณ ข้างๆวัดนั่นคือมี ประมาณ400-500 เมตรก็คือเป็น วนอุทยานพุม่วง ในประวัติศาสตร์นะฮะ เชิญชวนฮะนักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปเลยก็ยินดีนะฮะ
วันนี้และวันต่อๆไป
วันนี้และวันต่อๆไปก็
อนาคต
ก็เดี๋ยวค่อยๆคิดอีกทีว่าจะทำอะไรยังไงให้มันเต็มรูปแบบที่ให้มันดีกว่านี้ปีนี้ถ้ามันมีอุปสรรคอะไรบ้างก็ขอโทษด้วยครับ <laughs> เพราะเตรียมตัวไม่ทันจริงๆครับครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ